ตัวแทนหมู่บ้านน้องปีใหม่แกงหม่ามี้แอฟหม้อใหญ่ทำเอานนกุลเขินหนักมาก หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะสำหรับคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ กับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมน่ะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะ ก็จะมีโมเมนต์หยอดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินไม่มีพักทำเอากองเชียร์นะคะ ยิ้มตามๆกันไปให้กับความน่ารักของคู่นี้ก่อนหน้านี้นะคะนนกุลเนี่ยเพิ่งมาเปิดใจเรื่องราวความรักผ่านรายการแชร์ทูแชร์ว่าอยากแต่งงาน มีลูกมีครอบครัว ใช้ชีวิตคู่กับพี่แอฟจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต แน่นอนว่าในนั้นเนี่ยต้องมีน้องปีใหม่อยู่ด้วย งานนี้นะคะก็ทำเอาสาวๆที่ได้ยินคำตอบของหนุ่มนนกุลนะคะ ร้องหวีดหนักมากอยากจะมีนนกุลเป็นของตัวเองวาสนาผู้ใดเนาะก็คงจะวาสนาแม่แอฟทำเอาสาวๆทั้งประเทศเนี่ยอยากจะเป็นแอฟทักษอรนนกุลเนี่ยไม่ควรมีคนเดียวในโลกกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุด 25 ธันวาคม อินสตาแกรมของโพลิพัท _จัด _ ให้ได้เผยภาพบรรยากาศในงานปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ของรายการสามแซ่บที่คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนั้น ก็เป็นหนึ่งในพิธีกรดำเนินรายการนี้ แต่ดูเหมือนงานนี้เนี่ยจะพิเศษหนักมากจริงๆค่ะ เพราะทางด้านของลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่นะคะ ได้มาร่วมปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วย และคนพิเศษอย่างหนุ่มนนกุลก็มานั่งอยู่ข้างๆด้วยค่ะ ซึ่งในคลิปนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องปีใหม่เนี่ยได้หยิบหน้ากากที่เป็นหน้ากากของคุณแม่นะคะ มาสวมใส่ก่อนที่จะเดินไปยืนข้างๆนนกุลเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยหลังจากคลิปนี้นะคะไปแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยก็เข้ามากดคอมเมนต์กันถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะคะ อาทิเช่นแอดมินต้องได้โบนัส 12 เดือนแล้วแหละ พี่นนท์ยิ้มจนตาสละอีแล้วขำน้องปีใหม่ น้องปีหัวหน้าเรือมาชงได้ถูกใจสุดๆ งานเลี้ยงปีนี้คุณแอฟมากันทั้งครอบครัวเลยดีใจปะโถนี่เราต้องมายิ้มเหมือนคนบ้าเวลาเกือบ5 ทุ่มอีกแล้วหรอ พี่ปีตัวแสบแกล้งแม่น่ารัก ปีใหม่น่ารักป๊าป๊านนท์เขินมามีเลย ครอบครัวนี้น่ารักน้องปีชงเก่งแม่แอฟยังยอม ต้อนรับน้องใหม่น่ารักมากค่ะ ชอบความน่ารักฉลาดขี้เล่นของหนูปี เหมือนรู้ใจแอดเดินมาหาพี่โนนได้คอนเทนต์ให้แอดหนึ่งกลุ่มส่วน FC อย่างเราฟินมา standee หรืออันไหนก็ตัวจริงค่ะ พี่แอฟเท่านั้นที่นนกุลรักที่สุดคำตอบของหัวใจชัดเจน มีแต่รักให้เลยนะ น้องปีน่ารักที่สุด คุณแอฟหน้าคล้ายนนกุลมาก น้องปีทำดีมากลูก น้องปีน่ารักกอดพี่นนท์พี่นนท์ยิ้มตาหยีเลย พี่ปีสานฝันมากเลยค่ะ น่ารักมีฉ่ำกว่านี้ไหมครับน้องปีจัดให้ตาเป็นหมีแพนด้าอีกคืนแล้วเรา ดูไปยิ้มไปค่ะน่ารักนนกุลแอฟน้องปีใหม่ทำไมคลิปยาวจังดูไม่จบสักที น้องปีชงเองเลยงานนี้น่ารักที่สุดใน3โลก น่ารักน้องปีเอาใจพี่ไปเลย
อันนี้เป็นแม่บ้านของกระทรวงสาธารณสุขด้วยแวะมาเที่ยวนะครับ มึงคิดดูนี่บริษัทอะไรจะมีแม่บ้านเยอะแยะขนาดนี้
เขาล้มหรือเปล่าวะลีเขาล้มป่ะ
เขาไม่ได้ล้มแค่เขาวิงเวียนเขาเดินมากๆเขารักมาก
เขาล้มเปล่าให้เขาเดินมาแล้วล้มไหม
ช่วงระหว่างนี้ให้อีบุโกะมาร้องเพลงก่อนดีกว่า
เขาล้มหรือเปล่าวะลีเขาล้มป่ะ
เขาไม่ได้ล้มแค่เขาวิงเวียนเขาเดินมากๆเขารักมาก
เขาล้มเปล่าให้เขาเดินมาแล้วล้มไหม
ช่วงระหว่างนี้ให้อีบุโกะมาร้องเพลงก่อนดีกว่า
เออ
งั้นมาชาติหน้าเลยแล้วกัน
มาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า มาแล้ว
และแน่นอนนะครับ เมื่อเขามานะครับผมกราบเท้าย่าโม
ไม่ใช่สุนารี
เอาไม่ใช่ของเขา
โอ้ยไม่ใช่สุนารี
เพลงอะไรครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยยัง
เอาเลยเหรออาจารย์เพลงอะไรอ่ะ
ก็กูบอกแล้วเพลงเขาไม่ดังเอาเพลงกราบเท้าย่าโมดีกว่า
เชฟปะเลยเอาเลยทีมาด้วยลูก
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ